งัดแงะคลังสมบัติก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลังสมบัติข่อย งัดแงะคลังสมบัติก่อนเด้อ เยอะแยะเลย สะตอ มื้อนี้สิผัดสะตอพี่น้อง พริก เตรียมเครื่องลงไปผัดสะตอพี่น้อง เห็นบ่คะ เตรียมเครื่องลงไปผัดสะตอ เดี๋ยวหั่นหมูก่อนนะจ๊ะ ฉีกใบมะกรูดก่อนพี่น้อง นะคะ ใบมะกรูด หมูจ้า หมู <laughs> หั่นหมูก่อนนะคะ แป๊บนึง เฮ็ดเดี่ยวนี่ก็ยากเติบนะพี่น้องเนาะ บ่ให้เห็นมีด บ่ให้เห็นอิหยังที่มันเป็นอันตราย เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่บ่ให้เห็นมีดนี่ มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งจั่งใดล่ะ เห็นแต่คนก็พอแล้วเนาะ ซั่นเนาะ มันผิดกฎเขาแหมพี่น้อง <laughs> พี่น้องหั่นหมูแล้วแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมตัวผัดกันเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวผัดกันเด้อจ้ะ อยู่นี่แหละค่ะเครื่อง แต่มันอยู่กับคนเฮ็ดจ้ะ แซ่บ บ่ต้องบอกไผ แซ่บแท้ๆ